สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำปกคลิปนะครับก็ปกคลิปอย่างที่เพื่อนๆกดคลิกเข้ามาดูคลิปนี้นะครับปกคลิปของคลิปนี้เลยที่ผมจะทำอย่างนี้เลยนะครับโดยทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมเดียวนะครับคือโปรแกรม Premiere Pro นะครับเราจะไม่ทำในโปรแกรม Photoshop นะครับทั้งหมดจะจบใน Premiere Pro อย่างเดียวเลยนะครับจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ การสอนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทำปกคลิปในแนวของผมนะซึ่งการทำปกคลิปเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าคนไหนใช้เครื่องมือคล่องขนาดไหนคนไหนใช้เครื่องมืออะไรยังไงบางคนอาจจะไปทำใน Photoshop ถ้าเกิดมี Photoshop ก็ไปทำใน Photoshop ก็ได้ครับแต่อย่างแนวของผมเนี่ยมันก็แค่ปกคลิปธรรมดาแล้วก็ขึ้นข้อความขึ้นอะไรเล็กๆน้อยๆนะมันก็สามารถจบได้ใน Premiere Pro ได้เลยนะผมว่ามันก็มีเครื่องมืออะไรเพียงพอที่เราจะทำปกคลิปได้นะครับแล้วก็สำหรับบางคนนะครับที่ไม่มีโปรแกรม Photoshop เนี่ยเราก็สามารถทำได้ใน Premiere Pro อย่างเดียวเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยคล่อง Photoshop อาจจะถนัด Premiere Pro มากกว่าเนี่ยก็มาลองดูคลิปนี้ไปแล้วกันนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการทำปกคลิปในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแนวของผมนะซึ่งคนอื่นอาจจะทำแนวไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะแต่อันนี้จะเป็นแนวทางของผมแล้วกันเพื่อนๆก็สามารถดูได้แล้วก็เก็บเป็นแนวทางไปนะว่ามันสามารถใช้เครื่องมืออะไรแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาไปดัดแปลงเป็นของตัวเองก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะเรียนรู้เครื่องมือการทำในคลิปนี้ไว้ก็ได้นะก็เดี๋ยวผมจะเปิดคุณสมบัติของปกคลิปที่ทาง YouTube เขาต้องการครับว่าเว็บ YouTube เนี่ยเขาต้องการปกคลิปขนาดไหนแล้วก็มีคุณสมบัติที่เขาต้องการเนี่ยยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรายละเอียดให้ดูนะว่าเขาต้องการยังไงนะอ่ะก็ตรงนี้นะครับแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะครับก็มาตรงนี้นะครับขนาดและความละเอียดของรูปภาพนะครับเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีความละเอียดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับมีความกว้างอย่างน้อยหกร้อยสี่สิบพิกเซลนะครับมีการอัปโหลดเป็นรูปแบบรูปภาพนะครับเช่น JPEG GIF พี เอ็น จี นะครับมีขนาดไม่เกินสองเมกนะครับพยายามใช้อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับเนื่องจากมีการใช้สัดส่วนนี้มากที่สุดในโปรแกรมเล่นวิดีโอและหน้า preview ของ YouTube นะครับอ่ะตรงนี้ก็พื้นฐานรายละเอียดของเขาก็คือเป็นขนาดสัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับก็คือมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับแต่ปกติเนี่ยของผมผมจะทำที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับก็คือใช้ได้แล้วก็ขนาดก็ไม่เกินสองเมกนะครับอันนี้สำคัญนะครับถ้าเกินสองเมกมันก็จะอัพเข้า YouTube ไม่ได้นะครับก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับผมจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกแล้วกันนะสักสองแบบนะครับก็คือแบบ background ไม่มีรูปแล้วก็แบบ background ที่เป็นรูปของเราในคลิปวิดีโออะไรอย่างงี้นะก็เดี๋ยวผมจะทำแบบ background ที่ไม่มีรูปก่อนแล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้นะครับ New Item นะครับแล้วก็มาที่ Color Matte เนี่ยเพื่อนๆก็กดโอเคไปแล้วก็ตรงเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกสีเป็น background ของภาพปก YouTube ของเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกสีอะไรก็เลือกไปนะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกสีประมาณนี้แล้วก็อาจจะเขียน บี จี background ลากลงมา พยายามทำอะไรก็ได้ให้มันอยู่เป็นเฟรมแรกเฟรมสุดหน้าตรงนี้สุดเลยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำตรงที่มันไม่สุดเนี่ยเพื่อนๆก็ทำตรงนี้แล้วก็พยายามเอาที่มันเป็นเฟรมแรกอะเพราะว่าเราจะเลือกเฟรมแรกของมันอันนี้ก็คือพยายามทำให้ชินไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกตอนหลังว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะอันนี้ก็คือภาพ background ของเพื่อนๆถ้าเกิดต้องการเป็นสีเดียวนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแบบให้มันไล่สีนะก็มาที่ Effect นะครับแล้วก็มาที่ Video Effect แล้วก็อาจจะพิมพ์ตรงนี้ไปว่า Ramp R A M P นะครับ ramp แล้วก็ลาก ramp มาใส่นะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถจิ้มสีได้ว่าเราจะเอาสีอะไรสักสองสีนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักนิดนึงนะอาจจะประมาณนี้ แล้วก็อ่ะตอนนี้มันก็ไล่สีแล้วก็เพื่อนๆมาจิ้มสีที่ start color แล้วก็ end color นะก็สองสีก็เปลี่ยนสีไปแต่ตอนนี้มันเป็นไล่สีแบบแนวตั้งนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันไล่แบบเป็นวงกลมอ่ะก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ramp shape เป็น radial ramp นะอ่ะตอนนี้มันก็จะเป็นแบบกลมๆแล้วแล้วก็ย่อมันลงมานะพอย่อมันลงมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆกดที่ ramp มันนะครับมันจะมีจุดสองจุดเนี่ยเป็นจุดแสงของมันเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะลากจุดเนี่ยลากจุดอย่างเงี้ยลากไปในทิศทางที่เพื่อนๆต้องการอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลากลงมาอันนี้แต่ผมควรจะเปลี่ยนให้สีไอ้ start color เนี่ยเป็นสีอ่อนใช่ไหมแล้วไอ้สี end color เนี่ยเป็นสีเข้มหน่อยก็จะประมาณนี้ตอนนี้มันก็ไล่สีแล้วนะนี่ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดหนึ่งไว้ตรงกลางเนี่ยแล้วอีกจุดหนึ่งมันก็จะเป็นจุดที่แบบวงให้กว้างหรือแคบเนี่ยอย่างนี้นะ กว้างหรือแคบพอ background มันมีความไล่สีมันก็จะดูดีขึ้นสักนิดหนึ่งนะอันนี้ก็คือเรื่องของ background นะก็ประมาณนี้ background ก็เรียบร้อยอันนี้ก็คือเป็น background นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำแบบที่มีเป็นรูปในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเราก็จะ cap มาแล้วก็มาทำเป็นรูปหน้าปกนะซึ่งมันก็ทำเหมือนกับอันนี้แหละผมก็เลยจะสอนไปในทางที่เป็นรูปหน้าคนของเรานะเอามาเป็นหน้าปกนะสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดไม่มีรูปในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยอาจจะเขียนแค่ข้อความเนี่ยก็อาจจะทำ background อย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะก็คือเอาเอฟเฟกต์ ramp มาใส่แล้วก็พิมพ์ข้อความเดี๋ยวผมจะสอนขึ้นข้อความด้วยนะอันนี้ผ่านไปนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาวิดีโอของผมเนี่ยผมก็จะเอามานะเพื่อที่จะมาทำเป็นภาพหน้าปกนะผมก็สมมุติเนี่ยอันนี้เป็นงานของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็ตัดงานอยู่อะไรก็ช่างนะอาจจะอยาก cap มาสักช่วงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะ cap มาสักช่วงหนึ่งอ่ะช่วงนี้ก็ได้คิดว่าดูดีละ <laughs> ดูดีหรือเปล่าสมมุติผมเอาช่วงเนี้ยสมมุตินะของเพื่อนๆเนี่ยการทำหน้าปกเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็จะตัดวิดีโอเสร็จงานจบเรียบร้อยแล้วข้างบนเนี้ยอาจจะมีเอฟเฟกต์ที่เราใส่อาจจะเป็นซับไตเติลอาจจะ adjustment layer หรืออาจจะใส่อะไรไปหลายลายมากๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ภาพนี้แต่ไม่อยากไปยุ่งกับคลิปเนี้ยที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่อยากยุ่งนะเพื่อนๆกด F ที่คีย์บอร์ดนะกดปุ่ม F กด F อ่ะพอกด F เนี่ยมันก็จะเด้งมาในจอฝั่งซ้ายของเรานะพอมาฝั่งซ้ายเนี่ยเพื่อนๆจิ้มที่จอนี้นะเอาเมาส์จิ้มให้มันกรอบสีน้ำเงินอย่างนี้นะก็แสดงว่ามันเลือกกรอบนี้อยู่เพื่อนๆก็กดปุ่ม I ที่คีย์บอร์ดนะปุ่ม I อ่ะมันก็คือการ mark in นะเราก็จะเอาเฟรมเนี้ยมาลงไทม์ไลน์แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนตรงเนี้ยเลื่อนจุดตรงเนี้ยมาข้างหลังอีกสักนิดนึงแล้วกด O นะครับมันจะเป็นการเลือกช่วงนะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็มาหลัง หลังงานที่เพื่อนๆตัดก้อนนี้ก็สมมุติเหมือนเป็นงานที่เพื่อนๆตัดนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์อยู่ชั้นบนเยอะแยะไปหมดผมก็จะไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้ก้อนที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ mark in mark out ได้แล้วเนี่ยเฟรมแรกแล้วก็ลากมันลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราก็คือเฟรมนี้ที่เราต้องการจะเอาก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ทำอะไรให้มันอยู่เฟรมแรกไว้เนี่ยมันก็จะได้รู้สมมุติเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเลื่อนไปเรื่อยเนี่ยแล้วอาจจะผิดเฟรมอ่ะเราก็จะได้จำได้ว่าเราเลือกเฟรมแรกที่สุดรูปนี้เป็นรูปหน้าปกแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับแต่งขนาดสักนิดนึงก็คือมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Scale นะครับผมอาจจะขยายสักนิดนึงขยายเพื่อที่จะเลื่อน มันไปอย่างนี้ให้มันมีพื้นที่ซ้ายมือเนี่ยเพื่อที่จะไว้ขึ้นข้อความได้นะอันนี้ก็คืออยู่ที่รูปของแต่ละคนด้วยนะว่ารูปของแต่ละคนเนี่ยเป็นประมาณไหนนะของผมอาจจะประมาณนี้อ่ะ ผมว่าผมเอาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ผมอาจจะลบเสียงไปเกะกะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ผมอาจจะสร้างกรอบให้มันนะเป็นเส้นกรอบอันนี้ก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ Pen Tool ตรงนี้นะกดค้างแล้วก็เลือก Rectangle Tool นะครับแล้วก็มาวาดวาดไปเลยนะ อ่ะวาดไปอย่างนี้ แต่ของผมได้เคยวาดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นเส้นสีขาวให้ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นสีเทาๆแล้วก็เป็นสีทึบๆนะให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนที่แถบกราฟิกด้านบนตรงนี้นะหรือจะตรงนี้ก็ได้อ่ะก็เปลี่ยนไปของเพื่อนๆอาจจะเป็นอย่างนี้นะอาจจะไม่มีอย่างนี้อ่ะของเพื่อนๆอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆกดปิดตรง fill นะครับแล้วก็มาติ๊กตรง stroke นะครับแล้วก็เปลี่ยนสี stroke แล้วก็ตรงนี้ก็คือขนาดของมันขนาด stroke เพื่อนๆก็เลื่อนได้ชอบหนาบางขนาดไหนอันนี้คือแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะแต่ผมจะมาทำให้ดูเป็นเครื่องมือแล้วก็อาจจะเป็นวิธีทางวิธีทำแล้วกันว่าทำประมาณไหนได้บ้างเนี่ยส่วนเพื่อนๆเนี่ยจะไปทำยังไงก็ไปปรับแต่งกันของแต่ละคนนะหรืออาจจะทำอย่างที่ผมทำให้ดูก็ได้ถ้าใครอยากทำอันนี้ก็คือผมบอกไว้เป็นสำหรับวิธีที่ผมทำนะหลายๆคลิปที่เพื่อนๆเห็นในช่องผมเนี่ยผมก็มาจบใน Premiere Pro นะเพราะว่าบางอันของผมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยมันมันแค่ขึ้นแค่ข้อความอะไรสั้นๆแค่นั้นเองนะมันก็เลยสามารถจบได้ใน Premiere Pro ก็ได้แต่บางอันเนี่ยผมก็ถ้าเกิดมีอะไรหลายๆอย่างหรือลูกเล่นต้องการอะไรเนี่ยผมก็อาจจะไปทำใน Photoshop นะอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่มี Photoshop แล้วกันนะพอได้กรอบมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่กราฟิกกรอบเราเนี่ยแล้วก็ให้เพื่อนๆซูมเข้ามานะครับซูมมาอาจจะสักสองร้อยก็ได้แล้วก็เลื่อนไปตรงตำแหน่งที่แบบอย่างของผมเนี่ยผมจะให้หัวเนี่ยอยู่บนเส้นนะผมจะให้หัวทับเส้นเส้นกรอบที่เราทำเนี่ยมันก็จะดูแบบดูเหมือนมีลูกเล่นกิมมิคนิดๆนึงอ่ะก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับซูมเข้ามาแล้วแล้วก็มาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Opacity นะครับกดตรงนี้นะ Free Draw ตรงนี้นะเป็นรูปปากกานะครับกดจิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็ให้เพื่อนๆมาวาดตรงผมอย่างของผมเนี่ยเป็นผมนะส่วนของเพื่อนๆเนี่ยอยากให้อะไรที่แบบเป็นวัตถุอะไรที่มันอยู่เหนือเส้นเนี่ยเพื่อนๆก็เอาเส้นเนี้ยเอาปากกาเนี้ยไปวาดนะอย่างของผมเนี่ยเป็นผมอันเนี้ยผมก็จะวาดตามผมของผมเนี่ยเราจะวาดแค่เฉพาะตรงที่มันกินเส้นนะอ่ะอย่างเงี้ยผมวาดแค่เนี้ย วาดแค่ตรงเส้นเนี่ยพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับ invert นะครับพอกด invert แล้วนะมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะก็ให้เพื่อนๆมาลดตรง feather ตรงนี้นะเพราะว่ามันฟุ้งเกินนะของผมผมอาจจะเหลือสักนิดนึงสักสองอ่ะประมาณนี้แล้วก็ซูมออกไปกดฟิตอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะมันเหมือนกับแบบมีลูกเล่นนิดนึงนะหรือใครจะไปทำตรงนี้อย่างของผมเนี่ยมีขาไม้ตรงนี้ผมอาจจะทำด้วยก็ได้หรืออาจจะตรงมือตรงตัวคนของผมเนี่ยผมอาจจะทำด้วยก็ได้แต่เพื่อไม่ให้คลิปเสียเวลาผมก็เลยไม่ทำนะก็อันนี้คือบอกเป็นวิธีไปแล้วกันแล้วก็พอได้กรอบแล้วนะก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบกราฟิกนะครับแถบด้านบนตรงนี้นะที่เป็นของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแถบกราฟิกแต่ของผมผมเปลี่ยนชื่อนะก็คือแถบกราฟิกนะแล้วก็มาที่ edit นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับกดคำว่า new layer นะครับแล้วก็เราจิ้มไปตรงคำว่า text นะครับจิ้มคำว่า text นะพอจิ้มไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมาให้เรานะอ่า new text layer เราก็เลือกไปที่สำคัญคือให้มันมีขึ้น layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะเราจะไม่ให้มันไปรวมกับกรอบของเรานะเราจะให้มันขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็น text แยกกันกับกรอบนะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนข้อความนะดับเบิลคลิกมันได้เลยแล้วก็พิมพ์ผมจะพิมพ์ว่าสอนทำตรงนี้ก็ปรับแต่งตามชอบนะของผมตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวกรอบสีดำตัวหนังสือขยายใหญ่หน่อยก็จะประมาณนี้แล้วก็ของผมผมจะทำให้ตัวหนังสือมันดูมีมิตินิดนึงอ่ะก็ให้เพื่อนๆกดตรงที่ text ของเรานะเรากด Ctrl C นะครับแล้วกด Ctrl V ไปสองครั้งนะ อ่ะพอกดไปสองครั้งแล้วเนี่ยมันก็จะได้มาสองตัวนะตอนนี้มีอยู่สามตัวแล้วก็ให้เพื่อนๆกดตัวกลางนะครับกดตัวกลางก่อนแล้วก็ตรง fill นะครับเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นสีตามขอบเราอะ stroke เราสีอะไรเราก็เปลี่ยนให้ fill มันเป็นสีเดียวกับ stroke นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น round join นะครับกดโอเคแล้วก็อันที่สามนะครับเปลี่ยนสี fill เป็นสีดำแล้วก็กดตรงนี้เปลี่ยนเป็น round join นะครับแล้วก็คำบนด้วยนะครับเปลี่ยนเป็น round join ด้วยผมลืมบอก round join เพื่อให้ขอบมันเนี่ยมันเป็นโค้งๆมนๆสวยงามนะตอนนี้มีอันบนอันเดียวที่เป็นสีขาวนะครับตัวหนังสือแล้วก็สองอันล่างเนี่ยเป็นสีดำสองอันล่างเนี่ยคือเราจะทำเป็นเงามันนะก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวกลางนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้มีสองอันเลื่อนแกน x แกน y นะแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายแล้วเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นบนสักนิดนึงอ่ามันก็จะดูมีมิติขึ้นนะแล้วก็ตัวล่างด้วยนะ เราต้องทำหลายๆตัวเพื่อที่ถ้าเกิดเราเลื่อนตัวสองไปเยอะๆเลยเนี่ยมันก็จะมีรอยแหว่งอย่างนี้นะถ้าเกิดเราจะทำให้มันเป็นเงาเนี่ยมันก็จะมีรอยแหว่งอย่างนี้เราต้องค่อยๆทำแล้วค่อยๆเพิ่มไปเพื่อที่มันจะมันจะได้เนียนอ่ะมันจะได้เนียนขึ้นนะอ่ะตรงนี้ก็อยู่ที่ทิศทางของเพื่อนๆจะทำยังไงนะอ่ะแล้วก็ตัวสาม อ่ะก็จะประมาณนี้ตัวแรกพอได้คำแรกแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดจิ้มออกคือเราจะไม่เลือกตัวนี้นะเรากดออกเรากดออกเพื่อที่เราจะสร้างมันอีก layer หนึ่งนะก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบนี้แล้วก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็เป็นเทคเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะอ่ะตอนนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็จะทำเหมือนกันนะผมก็จะพิมพ์ไปว่า ปกคลิปในแล้วก็ปรับแต่งตามชอบนะ ผมเอาสีไปจิ้มกับเสื้อผมดีกว่าจะได้เป็นสีเดียวกันแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นราวจอยอ่าจะได้ไม่ลืมโอเคสีแดงผมว่ามันกลืนไปผมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินดีกว่าไหมไม่ค่อยสวย อ่ะผมไม่เปลี่ยนสีไอ้คำว่าสอนทำดีกว่าก็ให้เพื่อนๆถ้าเกิดอยากเปลี่ยนสีก็มาที่สอนทำนะครับแล้วก็มาที่ edit ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคำบนนะครับคำบนมันเป็นสีขาวเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกับสีเสื้อผมแล้วกัน อ่ะให้มันสดขึ้นอีกนิดนึง อ่ะสอนทำปกคลิปแล้วคำล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นสีขาวแล้วกัน อ่าดูดีดูดีแล้วก็ให้เพื่อนๆก๊อปมันอีกสองทีนะครับไอ้คำเนี้ยคำล่างนะกด Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V ไปสองครั้งนะครับ อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็เลื่อนคือทำให้มันดูดูมีมิติอ่ะมันจะได้ไม่แบนเกินไปนะครับ ที่ผมบอกว่าต้องเปลี่ยน fill ไอ้ตรงเงาเนี่ยเป็นสีดำเพราะว่าถ้าเกิดเราเลื่อนเยอะเกินไปเนี่ยมันจะเห็นตัวหนังสือสีขาวของเราด้วยนะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเป็นสีดำเนี่ยมันจะได้ไม่เห็นเราก็จะได้เลื่อนอย่างสบายใจ อ่าโอเคไหมโอเคแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดอ่ากดอย่างนี้ไปแล้วก็ถ้าเกิดจะเลื่อนให้มันใกล้กันเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่หมายถึง layer ใหญ่เนี่ย layer ใหญ่ layer นี้เลยเพื่อนๆสามารถเลื่อนมันได้นะถ้าเกิดเราไปเลื่อน layer ย่อยมันเนี่ยมันก็จะต้องเลื่อนสามตัวแล้วเราต้องมาปรับตำแหน่งใหม่ถ้าเกิดจะเลื่อน layer ใหญ่เนี่ยเรากดแค่ตัวมันตัวใหญ่นะเราไม่ต้องมาเลือก layer ย่อยมันนะเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะนี่ครับเลื่อนได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาโลโก้ Premiere Pro มาไว้ตรงนี้นะ อ่ะผมลากโลโก้เข้ามาผมก็เอามาไว้บนนี้แล้วก็จัดการกับโลโก้เพื่อนๆก็สามารถลากมาวางอะไรก็สามารถลากมาวางได้หมดนะปรับแต่งได้หมดนะผมว่าจริงๆมันก็คล้ายๆ Photoshop นั่นแหละอ่ะผมจะวางตำแหน่งประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมเลื่อนไอ้คำว่าปกคลิปขึ้นมาอีกก็กดจิ้มที่ layer ครับแล้วก็มาที่แถบ Edit ครับแล้วก็เลื่อนได้เลย เลื่อนอย่างนี้ แล้วไอ้คำว่าสอนทำก็จะเลื่อนขึ้นไปอีก มันก็ยังดูแบนๆไปอีกสักนิดนึงใช่ไหมผมจะใส่เงาให้กับไอ้โลโก้ของเราเพื่อนๆก็มาที่ Effect นะครับแล้วก็มาปิดตรงนี้ออกก่อนแล้วก็มาที่ Video Effect นะครับแล้วก็มาที่ Perspective เอาคำว่า Drop Shadow มาใส่ในโลโก้ของเราผมก็จะเลื่อนตรงนี้ปรับแต่งของมัน Distance ออกมานิดนึงแล้วก็ทิศทางของเงาเนี่ยเราควรจะไปทิศทางเดียวกันนะทิศทางเงามันอยู่มุมซ้ายบนนะผมก็จะเลื่อนไปเลื่อน Direction ไปมุมซ้ายบนมันอาจจะมองยากเพราะว่าเก้าอี้ของผมมันสีดำนะมันก็เลยดูยากเดี๋ยวผมลองเลื่อนดู อ่าไว้บนตัวเสื้อของผมเลยเพื่อที่จะได้ชัดๆ มันไม่ค่อย work ผมไว้กลางๆหน่อยให้กลางคำนี้หน่อยพอได้ยังพอโอเคยังเพื่อนๆจะขึ้นข้อความอะไรก็ขึ้นได้หมดนะขึ้นตามสบายตามสะดวกของแต่ละคนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้ไอ้ข้อความเนี้ยมันดูมีมิติขึ้นไปอีกผมก็จะลาก Basic ทรี ดี มาใส่ในไอสอนทำก่อนนะอ่าแล้วเราก็ปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยก๊อปเอฟเฟกเนี่ยไปใส่ในอีกคำหนึ่งนะมันจะได้แบบเป็นมิติเหมือนกันนะอ่ะก็มาที่ Effect Control นะมาที่ Effect ที่เราลากมาผมก็จะทำอย่างนี้ ให้มันดูแบบมีมิติขึ้น แล้วเดี๋ยวผมก็จะ rotate มันสักนิดนึง rotate ก็คือหมุนให้มันเอียง แล้วก็ผมก๊อปคำว่า basic ทรี ดี นะครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็มาวางในคำว่าปกคลิปนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะหมุนไอ้คำว่าปกคลิปเนี่ยนิดนึง เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าไอ้คำสอนทำเนี่ยมันหมุนไปเท่าไหร่นะ ลบห้าผมหมุนไปลบห้าผมก็จะหมุนไอ้คำว่าปกคลิปเนี่ยไปลบห้าเหมือนกัน มันจะได้องศาเดียวกันนะ ลบห้า อ่าแล้วผมก็จะเลื่อนขึ้นไปนิดนึง แล้วก็จัดตำแหน่งให้มันสวยงาม แล้วก็ไอ้โลโก้มันด้วย ผมใส่โลโก้มันด้วยดีกว่า Basic ทรี ดี เพื่อที่จะได้แบบให้มันดูมีมิติเหมือนกันนะ ผมอาจจะหมุน rotate ไอ้นี่ไปลบห้าเหมือนกัน แล้วก็ปรับแต่ง อ่ะเดี๋ยวผมลบ เอฟเฟก Basic ทรี ดี ของโลโก้ออกก่อนดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมก๊อปของไอตัวข้อความผมมาใส่ได้ไหม เดี๋ยวผมลองก๊อปไอ Basic ทรี ดี ที่ผมใส่ในข้อความมาก่อนว่าใส่ในโลโก้ได้ไหม ก็กด Ctrl C ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยแล้วเราก็มาใส่ในโลโก้ Ctrl V อ่ะใส่ได้แต่คือมันก็จะได้ไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรูปทรงคนละอย่าง อาจจะต้องมาปรับแต่งเองดีกว่า อ่ะก็ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วสอนทำปกคลิปใน Premiere Pro อ่ะน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ไอ้รูป background เนี่ยหน้าปกรูปคนรูปผมเนี่ยผมก็จะไปปรับแต่งสักนิดนึงนะ ให้มันดูมีอะไรขึ้นสักหน่อย อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะสอนปรับในคลิปต่อๆไปด้วยนะไอ้เรื่องการทำสีเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาสอนเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะปรับไปคร่าวๆก่อนนะ ให้หน้าผมมันดูแบบดูขาวๆหน่อย ปกคลิปนี้ก็น่าจะเป็นปกคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าปกคลิปที่เพื่อนๆกดเข้ามานะ ก็น่าจะเป็นปกคลิปอันนี้ ผมก็คงไม่ต้องไปนั่งทำปกคลิปอีกแล้วคลิปนี้นะ ก็จะเอาอันเนี้ยรูปเนี้ยมาไว้อยู่หน้าปกเลย ผมลืมบอกไปตั้งแต่ตอนสร้าง sequence นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยตัดงานในขนาด Full เอช ดี นะ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย เพื่อนๆสามารถทำได้ในไทม์ไลน์ของตัวเองได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนเนี่ยตัดอยู่ในโปรเจกต์ที่เป็น โฟร์ เค นะ เราควรจะสร้าง sequence ใหม่ที่เป็นขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะ ก็ไม่ควรทำรูปหน้าปกเนี้ยใน sequence ที่เป็น โฟร์ เค นะ เพราะว่ามันจะใหญ่เกินนะ YouTube มันจะไม่รองรับ เราทำเสร็จเราก็ต้องไปย่ออีกทีอยู่ดี สู้เราสร้าง sequence ใหม่ขึ้นมาในขนาดที่ YouTube เขาต้องการเนี่ย เราก็สามารถเอา Export เป็นภาพนิ่งออกไปได้เลยนะ อันนี้ก็คือของผมเนี่ย ผมก็ sequence นี้ก็ sequence setting มาดูได้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย สิบหกต่อเก้า คือ YouTube เขาต้องการขนาดนี้แหละ หรือใครจะเป็นแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ขนาดนี้ก็พอ ก็เพียงพอสำหรับรูปภาพปก YouTube นะ อ่ะ แต่ผมจะทำขนาดนี้เพราะว่าผมชอบขนาดนี้นะ ก็ YouTube ก็รองรับมาตลอด พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำออกไปก็คือการ Export ออกไปเป็นภาพนิ่งนะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบตรงนี้นะ มันจะมีรูปเหมือนเป็นรูปกล้องเนี่ย มันจะเขียนว่า Export Frame นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ มากดบวกตรงนี้นะ แล้วมันก็จะอยู่ในนี้แหละ เพื่อนๆลองหา ที่เป็นรูปกล้องอย่างเงี้ยพอเพื่อนๆเจอเนี่ยเพื่อนๆก็ลากลงมาข้างล่างลากมาอย่างงี้นะอ่ะลากมาตรงนี้เลยนะแล้วก็กดโอเคแล้วมันก็จะมีรูป export frame นะพอได้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาเส้น playhead อย่างที่ผมบอกเนี่ยให้เพื่อนๆจำไว้ว่าเราทำอยู่ที่เฟรมไหนแต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยเพื่อนๆควรทำเฟรมแรกนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำเฟรมอื่นเนี่ยถ้าเกิดไม่จำเฟรมไว้เนี่ยเราอาจจะจัดตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็อาจจะเพี้ยนบ้างแต่ของผมผมทำเฟรมแรกเลยผมจำได้เราก็จะได้อย่างนี้เป๊ะถ้าเกิดเพื่อนๆเสร็จหมดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะก็มาที่ export frame ตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะพอกดไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมี name เพื่อนๆก็สามารถเขียนได้เลยว่าอะไรก็แล้วแต่ อ่ะผมก็เขียนชื่อไปแล้วก็ตรงเนี้ยที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้นี้เขาบอกว่ามี JPEG มี GIF มี พี เอ็น จี เนี่ยที่เขารองรับเพื่อนๆก็ตั้งไปผมตั้งเป็น JPEG นะอ่ะแล้วก็ browse ตรงเนี้ยก็คือเลือกที่เก็บไฟล์รูปภาพของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ desktop แล้วกันแล้วก็ select folder แล้วก็โอเค อ่ะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไอ้รูปภาพที่ผม export ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขึ้นเป็นหน้าปกเลยนะหน้าปกของคลิปนี้แหละที่เพื่อนๆคงเห็นมาแล้วแหละก็คือหน้าปกนั่นแหละเดี๋ยวผมจะปกนี้ไปขึ้นเป็นปกคลิปวิธีที่ทำทั้งหมดตรงนี้ก็คือเป็นวิธีในแนวทางของผมนะซึ่งการทำปกคลิปพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวว่าจะต้องแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะก็อยู่ที่ใครดีไซน์ได้เก่งขนาดไหนไอ้ดีไซน์ของผมเนี่ยมันก็จะดูแบบบ้านๆเลยนะมันก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายหรอกผมก็ทำได้แค่ประมาณนี้แหละก็มีขึ้นข้อความมีขึ้นกรอบเกิบอะไรนิดหน่อยนะก็คือในแนวทางของผมนะส่วนใครมีหัวที่หัว create หน่อยก็อาจจะทำได้ดีกว่าผมเยอะแยะอย่างที่ยูทูบเบอร์ก็ทำทำกันอ่ะเขาก็โอ้ยมีแต่คนเก่งๆทำปกสวยๆนะแต่ก็อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เครื่องมือแล้วกันว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro นะโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่ง Photoshop เลยก็ได้มันก็แค่ขึ้นข้อความอะไรแค่นี้เองนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ